ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบหกมิถุนายนหกแปดลาวพัฒนาออก หกแปดเจ็ด เจ็ดสี่สาม ครับเด็กล่างก็ออกเจ็ดเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาการหลุดนะพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดสองกับห้า ผมมาจากตัวนะพี่น้องเนาะสองกับห้า ครับ อ่ะบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะมีเข่ามีหลุด นะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับห้านะครับ ครับจับคู่นะพี่น้อง หนึ่งสอง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หกแปด สามห้า แปดห้า สามสอง ห้าสี่ เจ็ดสี่นะครับ เก้าชุดเก้าหาง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หกแปด แปดห้า เจ็ดสี่นะครับ เน้นหาชุดหาหางพี่น้อง ครับกันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับห้าพี่น้อง เอาเต็มเต็มเก้าชุดเก้าหาง หนึ่งสอง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หกแปด สามห้า แปดห้า สามสอง ห้าสี่ เจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะกันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับ ครับตัวเน้นก็ตามนี้แหละพี่น้อง เอามักสอบตัวใดก็พิจารณามึงนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวิ่งศูนย์กับห้าเนี่ยพี่น้อง ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์เก้าหกแปด สามห้าแปดห้าสามสองห้าสี่เจ็ดสี่ ครับตัวเน้นก็ตามนั่นนะพี่น้อง ครับเซียนหยวนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอามาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม